สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ผมกลับมาแล้วนะครับ ช่องนี้ยังไม่ตายนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็เตรียมสอบแล้วก็ <laughs> ติดเกมด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกร็ดความรู้ตอนที่ 52 เมเทียแคนโตซอรัส เพชฌฆาตหนามขนาดกลาง ก็โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ เมเทียแคนโตซอรัสมันมีฉายาว่า Modern Spine Lizard นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า กิ้งก่ากระดูกสันหลังขนาดกลาง ซึ่งเมื่อผมนะครับจะมาตั้งชื่อคลิปเป็นภาษาไทยเนี่ย ผมก็จะตั้งชื่อคลิปเท่ๆใช่ไหมครับ ผมก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าเพชฌฆาตหนามขนาดกลางนะครับ ก็โอเคนะครับ ไปรับชมเกร็ดความรู้ของมันกันเลยครับ กระดูกฟอสซิลของเมเทียแคนโตซอรัสถูกค้นพบขึ้นในปี 1923 โดยมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางนะครับ มีความยาวลำตัวประมาณ 5-8 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 1-1.1 ตัน แล้วก็มีความสูงประมาณ 2 เมตรครับ เมเทียแคนโตซอรัสมันมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 160 ล้านปีก่อนคริสตกาล หรือปลายยุคจูราสสิกนั่นเองครับ ฟอสซิลของมันนะครับถูกค้นพบที่ยุโรปเหนือนะครับ และมันจัดเป็นไดโนเสาร์ในกลุ่มเมเทียแคนโตซอริเดนะครับ ซึ่งชื่อก็คล้ายๆกับชื่อมันเลยนะครับ และเจ้าเมเทียแคนโตซอรัสนะครับ ก็ไปปรากฏตัวในสื่อต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม อย่างเช่นเกม Jurassic World Evolution นะครับ หรือว่าเกม Path of Titans นะครับ หรือว่าเป็นของเล่นนะครับ ก็จะมีพวก figure โมเดลของมันนะครับ แล้วก็ของเล่นของทาง Mattel นะครับ ที่ทำให้กับ Jurassic World Fallen Kingdom ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเกร็ดความรู้ของเจ้าเมเทียแคนโตซอรัสนะครับ ก็ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครกดติดตามอยู่แล้วก็อย่าไปกดอีกรอบนะครับ เดี๋ยวมันจะ unsub บ๊ายบาย